ขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าใน ดับเบิลยู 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 ดอท GPOPLANET ดอท คอม ค่ะ อันดับแรกคือเราเปิดไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท GPOPLANET ดอท คอม นะคะ หรือเราสามารถหาเว็บไซต์ได้จากการที่เรา search ใน Google ค่ะ เข้า Google และพิมพ์ GPOPLANET ค่ะ อันดับแรกค่ะ ให้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ ก่อนการสั่งซื้อให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ ให้เปิดไปที่รูปกุญแจด้านมุมขวามือค่ะ เข้าสู่ระบบสมาชิกนะคะ ด้วยอีเมลที่ลูกค้าแจ้งในใบสมัครค่ะ และรหัสผ่านจากที่องค์การให้ทางลูกค้าผ่านอีเมลค่ะ หลังจากนั้นเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะเห็นว่าด้านบนมุมขวามือนะคะ จะเป็นชื่อของคุณลูกค้าค่ะ ให้เลือกสั่งซื้อสินค้านะคะ ในเว็บไซต์เราจะมีสินค้าทั้งเป็นตัว product ของเคอร์มินนะคะ และ product ของอาหารเสริม รวมทั้งเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ เมื่อเราเลือกซื้อสินค้าได้แล้วนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกเป็นเคอร์มิน Natural Hand Cream สามสิบ กรัมนะคะ เลือกปริมาณนะคะ หลังจากนั้นหากต้องการเลือกซื้อสินค้าอื่นให้กดหรือดูสินค้าเพิ่มเติมค่ะ จะกลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถเลือกสินค้าได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น Antioch นะคะ เราสามารถกดเพิ่มและลดจำนวนสินค้าได้นะคะ โดยกดเพิ่มจำนวนและกดแก้ไขค่ะ เมื่อได้สินค้าที่เราต้องการนะคะ ให้กดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะมาที่อยู่ในการจัดส่งค่ะ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มที่อยู่ในการจัดส่งใหม่นะคะ ให้กดบวกที่อยู่ในการจัดส่งค่ะ ให้กรอกชื่อที่อยู่ใหม่ที่เราต้องการในการจัดส่งนะคะ ที่อยู่อีเมลของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะคะ เนื่องจากเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราจะใช้ในการจัดส่งสินค้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะใส่ที่อยู่โดยกรอกรหัสไปรษณีย์นะคะ เมื่อกรอกรหัสไปรษณีย์ไปแล้วเนี่ยที่อยู่จะขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ เป็นตำบลกับแขวงแล้วก็จังหวัดค่ะ เราสามารถเลือกที่อยู่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นใส่บ้านเลขที่ หมู่ที่ อาคาร ซอย และถนนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้กดเพิ่มที่อยู่ค่ะ เมื่อเรากดเพิ่มที่อยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าที่อยู่ที่เห็นเนี่ยจะมีสองอันด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นที่อยู่เดิมที่เรา add ไปแล้ว และที่อยู่ใหม่ที่เรา add สักครู่นี้ ให้เราเลือกมาที่ที่อยู่ใหม่ที่เราต้องการค่ะ ด้านล่างจะมีที่อยู่สำหรับใบกำกับภาษีค่ะ ในกรณีที่ท่านลูกค้าต้องการออกใบกำกับภาษี จะต้องกรอกชื่อที่อยู่และเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรใหม่ทุกครั้งที่ทำการสั่งซื้อค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ จะเป็นรูปแบบในการจัดส่งค่ะ มีสองรูปแบบให้ลูกค้าเลือกค่ะ รูปแบบแรกจะเป็นการส่งแบบเอกชน และอันที่สองจะเป็นส่งแบบไปรษณีย์หรือ อี เอ็ม เอส ค่ะ ซึ่งในนี้จะมีการระบุน้ำหนักนะคะ ว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ คิดเป็นค่าจัดส่งเท่าไหร่ เป็นเรทอัตราค่าจัดส่งค่ะ เมื่อเราเลือกรูปแบบการจัดส่งได้แล้ว ให้เรากดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ สาม จะเป็นการเลือกวิธีชำระเงินค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Payment ค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นขั้นตอนการตรวจสอบและสั่งซื้อค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดที่อยู่สำหรับการจัดส่ง ชื่อที่อยู่ที่ถูกต้องนะคะ รูปแบบของการจัดส่งนะคะ เป็นไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส หรือเอกชนนะคะ วิธีการชำระเงินค่ะ หากไม่ถูกต้องท่านสามารถกดที่แก้ไขและแก้ไขให้ถูกต้องได้ค่ะ ด้านขวามือจะเป็น Kermin Natural Hand Cream สามสิบ กรัมจำนวน สอง หลอดนะคะ ซึ่งจะมีการระบุค่าจัดส่งในนี้ และยอดที่ต้องชำระเงิน เมื่อท่านตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดสั่งซื้อสินค้าค่ะ เมื่อกดสั่งซื้อสินค้า ไปสั่งซื้อสินค้าจะ generate เป็น คิว อาร์ code เพื่อให้ลูกค้าชำระเงินนะคะ ให้สแกน คิว อาร์ code นี้หรือแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ชำระด้วย Mobile App นะคะ ซึ่งสามารถชำระได้ทุกธนาคารค่ะ คิว อาร์ code นี้นะคะ จะมีเวลา สิบ นาทีนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการจ่ายเงินทาง Mobile Banking ค่ะ ให้ลูกค้าแคปหน้าจอภาพ คิว อาร์ code ที่ต้องการชำระเงิน หลังจากนั้นเปิด Mobile Banking ของธนาคารที่ลูกค้ามี กดที่ปุ่มสแกน เลือกภาพ คิว อาร์ code จากคลังภาพ ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้อง กดปุ่มถัดไป และยืนยัน เมื่อลูกค้าชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพจะมาที่ใบสั่งซื้อนะคะ ซึ่งจะแสดงสถานะว่าชำระเงินเรียบร้อยแล้ว และรอจัดส่งค่ะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้แสดงว่าชำระเงินแล้วเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าแค่รอรับสินค้าตามที่อยู่ที่ลูกค้าระบุไว้ค่ะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะ ไม่สามารถชำระเงินได้ทันตามที่โปรแกรมกำหนดนะคะ สิบ นาทีนะคะ หรือว่าไม่สามารถชำระได้ตอนนั้นนะคะ ลูกค้าสามารถมาชำระตามใบสั่งซื้อที่คุณลูกค้าเลือกไว้แล้วเนี่ยได้นะคะ โดยให้ล็อกอินเข้าสู่ระบบหน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วมากดที่ปุ่มขวามือด้านบนนะคะ การสั่งซื้อนะคะ แล้วเลือกสถานะการสั่งซื้อค่ะ สถานะการสั่งซื้อจะแจ้งใบสั่งซื้อทั้งหมดที่คุณลูกค้านะคะ เคยสั่งซื้อค่ะ อย่างใบแรกก็คือเป็น hand cream สองหลอดนะคะ สถานะชำระเงินแล้วรอจัดส่ง ส่วนใบที่สองนะคะ จะเป็น จี พี โอ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้อยู่สถานะที่รอชำระเงินนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ กดไปที่หมายเลขการสั่งซื้อค่ะ เมื่อกดไปแล้วนะคะ ระบบจะ generate เป็น คิว อาร์ code ให้ลูกค้าชำระเงินได้ค่ะ ใบสั่งซื้อที่ยังไม่ได้ชำระเงินจะมีอายุอยู่ในระบบ สาม วัน หลังจากนั้นจะต้องทำการสั่งซื้อใหม่ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นขั้นตอนในการสั่งซื้อ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี โอ แพลเน็ต ดอท คอม นะคะ ขอบคุณมากค่ะ